คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ
ครับ
พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนแล้วก็ข้อเสื่อมเนี่ย
อืม
จะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยนะคะจะเป็นเมื่ออายุมากขึ้นร้อยละ
ครับ
70 ถึง 80 ทีนี้มาดูวิธีการว่าจะทำยังไงไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะเป็นข่าวดีค่ะ
อืม
เพราะว่านักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยสามารถค้นพบวิธีการที่จะยับยั้งเรื่องของข้อเสื่อมกระดูกพรุนได้แล้ว โดยที่ไม่ใช้ยาด้วยนะคะ แล้วก็ได้ผลเนี่ยเทียบเท่ากับยาในต่างประเทศเลยค่ะแหมคราวนี้นี่ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกของโลกเลยนะคะ โดยนายปรัชญาคงทวีเลิศอาจารย์ประจำภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าการวิจัยและค้นพบวิธีการรักษาโรคกระดูกพรุนข้อเสื่อม โดยไม่ต้องพึ่งการใช้ยาครั้งนี้ เป็นการต่อยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมอง และรักษาโรคมะเร็ง จากการสกัดสารชื่อว่าเซซามีนเนี่ยออกมาจากเมล็ดงาดำค่ะและจากการทดลองด้วยการรักษาโรคอื่นๆ เพื่อพิสูจน์เรื่องของผลการรักษา หรือฟื้นฟูสภาพร่างกายจากอาการเจ็บป่วย ก็ทำให้ค้นพบในระดับที่ลึกลงไปนะคะ ว่าสารเซซามีนเนี่ยสามารถจะนำไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยการค้นพบครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกก็ว่าได้ เพราะยังไม่มีที่ไหนที่จะทดสอบแบบนี้
ครับ
แล้วก็ไม่มีที่ไหนที่จะนำมาพิสูจน์อย่างจริงจังมาก่อนนะคะ ขณะเดียวกันก็พบด้วยว่ากระดูกของมนุษย์เนี่ยมีอายุมากขึ้น ก็จะเป็นโรคชนิดนี้ โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะ มีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชาย แล้วก็หญิงไทยเนี่ยเป็นโรคนี้สูงถึงร้อยละ 70 ถึง 80 เมื่อเทียบในอัตราส่วนประชากร 100 คนนะคะ จะพบหญิงที่เป็นโรคนี้กว่า 10 คนเชียวนะ ในอายุที่สูงขึ้น และนอกจากนี้นะคะก็ได้ทดสอบกับหญิงชาวบ้านรายหนึ่งในพื้นที่อำเภอสันทรายค่ะ ที่เป็นโรคกระดูกพรุน ก็ปรากฏว่าหลังจากทานสารสกัดจากงาที่มีเซซามีนอยู่จำนวนมากเข้าไปแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยนะคะ อาการดีขึ้น สามารถเดินได้เองขยับแขนขาอย่างคล่องแคล่ว แล้วก็ไม่เจ็บปวดตามร่างกายเหมือนเมื่อก่อนค่ะ ดังนั้นคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตอนนี้แล้วก็สนใจเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ภาควิชาชีวเคมี คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นการค้นพบครั้งแรกของโลก แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องใช้ยาแต่ได้ผลดีเทียบเท่ากับยาในต่างประเทศเลย
อืมครับ